มาเรามาดู detail งานแต่ละตัวนะ ทีนี้เราก็จะ มาเริ่มฉีกน้องนะทีละตัวนะ อ่าอยากได้ตัวไหนก่อนเลย นะตัว เอาตัวที่ชอบก่อนเลยนะ ส่วนตัวชอบตัวนี้เลยนะ นี่ก็คือตัวหน้ากล่องนั่นเองนะครับ นี่นะตัว Paradise Lost นะครับ Paradise Lost นะ ตัวนี้นะ อ่า นะตัว Paradise Lost นะ ก็เนี่ยก็คือคอนเซปต์นะ คือเข้าใจว่าน่าจะเป็น Reshape ในที่นี้น่าจะตัวนี้เป็นเหมือนกับปูนอะซากปูนที่มันแบบเก่าๆใช่ไหมเออ คือ จะเห็นว่าตัวน้องมันเหมือนมีความเป็นปูนอยู่นะ แล้วก็อยู่ตรงโพรงที่เป็นปูนเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเหล็กไง เป็นเหล็กที่แบบว่าเวลาเราหล่อปูนมันจะมีเหล็กอยู่ข้างในนะ อ่า แล้วน้องก็มาในธีมแบบสวนสนุกอะไรอย่างนี้นะ โอเค มาเรามาแกะกัน ในกล่องนะก็จะมีนี่ ก็จะเหมือนกับเป็นฐานนะ ฐานฐานของสวนสนุกนะ โอเคนะ นี่ ฐานของสวนสนุกก็จะมีเขียนว่า Hirono นะ Pop Mart นะ เข้าใจว่าน่าจะวางอย่างนี้นะ วางแนวนี้ขึ้นนะ อ่านี่เดี๋ยววางไว้ก่อนแบบนี้นะ แล้วก็จะมีกุญแจ นะ กุญแจไขความลับอะไรบางอย่างอยู่นะ โอเค ฟึบ ตัวนี้นะ อ่า เหมือนเดิมนะ แพ็กเกจนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ we all reshape ourselves unconsciously นะ อ่า โอเค แกะนะ ปึ๊บ เหนียว เหนียว อึ๊บ มา แล้วแล้วออกมาแล้วก็คือ ฟืบ โอ้ยน้อง โอ้น้องน่าทะนุถนอมมาก น้องน่าทะนุถนอมมาก นะ เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า เอ่อ น้องเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นปูนนะนะ แล้วก็มี มีเหล็กอยู่ด้านในนะ แล้วก็มี เหมือนกับ อะไรอ่ะ เป็นแบบ เป็น อ๋อ เป็นน้องก็อดซิลล่าอยู่ด้านในนะเพื่อนๆ เหมือนน้องก็อดซิลล่าเนี่ยโดนขังอยู่ด้านใน เนี่ยน้องก็อดซิลล่าโดนขังอยู่ด้านในนะ แล้วก็มีกุญแจ เออคือแบบบางทีแบบจะต้องใช้กุญแจนะในการที่จะ ปลดปล่อยน้องก็อดซิลล่าที่เป็นเพื่อนน้องออกมานะ นะ โอเคโหน้องน่ารักมากน่าทะนุถนอมมากนะ โอเคนี่วางนี้ไว้ก่อนนะครับ กุญแจขอ ขอไม่แกะขอวางอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวหาย อ่ะแกะเลยก็ได้ ปึ๊บนะกุญแจก็ ก็เป็นกุญแจแบบนี้ อ่า นะ นี้ก็เอากุญแจไว้กับพุงน้องแล้วกันนะเผื่อจะ เข้าไปไขน้องก็อดซิลล่าเพื่อนน้องออกมาให้ได้ นะครับ โอเค อ่าตัวที่ชอบตัวถัดไปนะ เป็นตัว นี้ นี่น้องสันส้มนะอ่าน้องสันส้มนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะเป็นตัวหนึ่งที่แบบ คือการ์ดทำสวยมากอะนะเออจริงน้องเหมือนผลึกนะก็คือ reshape อันนี้คงเป็นพวกผลึกอะไรต่างๆนะ อ่า มาเรามาดูกันในกล่องนะครับในกล่องก็จะ มี มีฐานนะเหมือนจะมีฐานอยู่ นะเหมือนจะมีฐานอะไรทุกอย่างอยู่นะ ใส่ยังไงอะฐานอ๋อแค่เสียบเข้าไปนะเข้าใจว่าเสียบขานะ แล้วก็ ฟืบอ่าถุงก็เป็นเหมือนเดิมนะเป็นแบบเดิมนะอ่า ออกมาแล้วเพื่อนโอ้ สวยมากเป็นผลึกผลึกแบบสวยมากนะ โอ้ โอ้ งามแล้วงามอีกนะ สวยมากนะครับ อ่าเดี๋ยว แล้วก็คู่กับฐานน้องนะ ฐานน้องประมาณนี้ นี่นะน้องก็จะอยู่แบบอ่านะอยู่บนฐานแบบนี้นะ สวยมากนะครับอันนี้เป็นแบบผลึกเลยนะ นี่ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ ตัวถัดมานะที่ชอบนี่ก็คือตัวนี้ นี่น้องจรวดนะ นะก็อย่างที่บอกว่าพัฒนามาจากกล่องนะน้องเป็นจรวดเลยทีเดียว อ่าทีนี้ น้องมาพร้อมกับ อ่าโอ้เป็นรูปแบบดวงจันทร์นะ ผิวสัมผัสคือเหมือนกับเป็นดวงจันทร์ดวงอะไรอย่างนี้เลยนะ ฟืบอ่าแล้วก็ถุง อ่าถุงนะ โอเค ฉีกก่อน เอ๊บอ่า ฟืบ โอ้ ดูสิ เป็นจรวดเลยทีเดียวนะ โอ้ เดี๋ยวนะวางไว้ก่อน คู่กับฐาน ก็จะเสียบไปนะ เสียบไป ปึ๊บอ่าเราก็จะตั้งได้แบบนี้นะ อ่าน้องก็จะตั้งได้แบบนี้นะครับน้องจรวดนะ โอเค ไปครับตัวที่ชอบตัวถัดไปนะ คือจริงๆก็คือชอบตัวอ่าก็คือน้องเห็ดนั่นเองนะครับ นะผิวสัมผัสก็เนี่ยอารมณ์แบบ เป็นเหมือนดินนะเหมือนซากอะไรที่แบบ ที่มันเปื่อยยุ่ยนะจนจนเป็นดินนะ กล่องน้องก็ปึ๊บ อ่ามีอย่างนี้นะมีถุงกันชื้น แล้วก็มีตัวนี้ก็เหมือนดินนะเหมือนดินเหมือนอะไรอย่างนี้เลย นะครับ อ่ะแกะยากอีก เหนียวอีก ฟึบ อ่า ฟึบ ออกมาแล้วเพื่อน ดูสิ โอ้ ดู detail สิ โอ้ย น้องแบบ อะไรจะมอมแมมขนาดนั้นนะ มอมแมมมากนะ อืม สวยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวให้น้อง ให้น้องนั่งก่อน ฟึบ อ่า นี่นะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อเราก็จะไปยืนแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค นะ มาตัวถัดมานะ อ่า ตัวนี้ก็ชอบนะ มาดูกัน นะ ก็คือเป็น วัสดุเป็นผ้านะ วัสดุเป็นเหมือนผ้าอะไรแบบนี้นะ อ่า นะ โอเค กล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยถุงกันชื้น แล้วก็เหมือนกระเป๋านะ เหมือนกระเป๋า อืม นะ นะ ดูซิเป็นยังไง ปึ๊บ โอ้ ดูสิ น้องหลับอยู่ด้วยอ่ะ นะ เหมือนน้องกำลังหลับอยู่ด้วยนะเพื่อนๆ โหน้องเหมือนกับกำลังเย็บ เย็บเสื้อนะ เป็นเข็ม เป็นเข็มปักเสื้อนะ แล้วด้านหลังดูสิ เหมือนกับมันมีเหมือนกับแค่อะไรอ่ะ เป็นพวกแบบ เอ่อ ตัวฟองน้ำอ่ะ ใช่ไหมคืออะไรนะ เหมือนกับ ตัวนุ่นเอออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ ที่มันดันออกมานะ โอ้น่ารักมากนะครับ อ่าแล้วก็ น้องก็มาพร้อมกับกระเป๋า ก็แสดงว่าเราจะต้องตั้งน้องไว้บนกระเป๋าแบบนี้ เอ๊ะนะแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะขอตั้งไว้ตรงนี้นะ โอเค มาตัวถัดมานะ นี่น้องถังสีนะครับน้องถังสีนั่นเองนะ อ่าน้องถังสีนะ มาดูซิว่าเป็นยังไงในกล่องนะ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะจะโล่งๆนะ อ่าแล้วก็จะมี เป็นเหมือนกับสีนะฐานเป็นสี ที่แบบ กองอยู่นะเหมือนแห้งอยู่นะ อ่า ฉีกรอไว้เลย ฉีกรอไว้เลยนะ อ่าแล้วก็มา ปึ๊บโอเค โอ้มาถึงนะก็เป็นแบบ โอ้ เป็นถังสีเลยนะเพื่อนน้องกำลังวาดระบายสีให้กับตัวเองนะ แล้วก็ดูตรงถังสีเนี่ยก็จะแบบมีความแบบ โอ้เป็นเหล็กแบบสนิมสนิมนะแล้วก็เขียนว่าสี่สองเจ็ด เอฟ แอล โอ แซด นะ Fluid On เหรอ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด Fluid On Gold Paint ก็คือเป็นสีทองนะ โอ้ แล้วก็น้องเนี่ยคือจะมีความแบบเงานะคือผิวสัมผัสเนี่ย เงา ลื่นเลยนะ คือเหมือนกับตัวที่เป็น Hirono Simple นะ โอ้แต่ถังสีเนี่ยจะมีความแบบ เออเออจะมีความแบบ ตรงนี้เนี่ย มันให้ความรู้สึกว่าเหมือนเหล็กจริงๆนะ เออ นะสำหรับตัว น้องถังสีตัวนี้นะครับ ประกอบใส่เท้าให้ก่อน น้องก็จะยืนบนสีที่ สีที่หกออกมานะ อ่า นะครับ drawing นะ อ่า แล้วก็มา ปึ๊บ นี่น้องบอลลูนของเรานะ อ่า นะ ผิวสัมผัสก็ลงประมาณแบบบอลลูนนะ อ่า นี่ แล้วก็ ตัวฐานน้องเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็น เป็นก้อนเมฆอ่ะเพื่อนๆ เหมือนเป็นก้อนเมฆนะ อ๋อเนี่ย การ์ดน้องคือเป็นบอลลูนนะ ที่อยู่บนก้อนเมฆอีกทีนะ โอ้ น้องแบบ เออ มีคอนเซปต์นะ กล่องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ฉีกครับ โอ้ น้องมีสีนี้ด้วยเหรอ อ๋อ น้องแบบสีด้านหน้าด้านหลังไม่เหมือนกันนะ โอ้ โอ้ ดีไซน์ดีมากเลยอ่ะ นะ ตัวนี้ก็จะแบบมีความแบบตุ้ยนุ้ย มีความพองๆนะ ความเงา โอ้ น่ารัก น่ารักจริงๆนะ สีก็แบบเล่นสีแบบ ครบถ้วนเลยนะ อืม โอเคนะ เดี๋ยวไปไว้กับก้อนเมฆก่อนนะ ไปไว้กับก้อนเมฆก่อน นี่น้องยืนอยู่บนก้อนเมฆนะ อ่ะ โอเค ลงล็อก เรียบร้อย แต่คอลเลคชันนี้ดีอย่างนะ คือตั้งง่าย ตั้งง่ายนะ ทุกทีเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ล้มนี่ไม่ใช่ฮิโรโนะนะ อันนี้ตั้งง่ายเพราะทุกตัวแบบอยู่บนฐาน หมดเลยนะ มันเลยแบบ ตั้งได้ง่ายขึ้น เข้าใจว่าเขาคงไปปรับปรุงอะนะ ให้มันแบบจากตัวคอมเมนต์ต่างๆนะ อ่ะ มาดูที่ตัวถัดมานะ ตัวนี้เหมือนกับงานหนังนะ งานหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว คอสตูมนะ อ่า ชื่อชิ้นงานว่าคอสตูมนะครับ อ่า ดูกล่องกันดีกว่า อ่า กล่องไม่มีอะไรนะ ไม่มีตัวอะไรแถมมา ก็แสดงว่าตัวนี้ไม่มีฐาน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มีฐานนะ ปึ๊บ โอ้ นะ เป็นแบบชุดหนังชุดอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ เป็นชุด โอ้ โอ้ แต่พอเป็นด้านหลังอ่ะ ก็คือ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่มีจริงนะ เสื้อผ้าเหล่านี้เนี่ยไม่มีคนอยู่จริงนะ ตรงนี้ขาน้องก็จะเป็นฐานนะ แล้วศีรษะน้องเนี่ยก็เกิดจากการเอาหน้ากากนะ มาผูกกับลูกโป่งนะ โอ้ น่ารักมากเลยนะ โอ้ คือเนี่ย คือหันไปด้านหลังปุ๊บแล้ว โอ้ คนละอะไรนะ โอ้ ทีนี้เราก็จะตั้งแบบนี้ ปึ๊บ อ่า ตั้งได้นะ แบบนี้เลย นะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว นะ ตัวนี้ เชฟผิวสัมผัสในนี้นะ ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับเปลือกไม้นะ อ่า เหมือนกับเปลือกไม้นะ น้องชื่อชิ้นงานว่า Wood Carving นะครับ อ่า แล้วตัวกล่องนะ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็แสดงว่าตัวนี้น้องไม่มีฐานนะโอ้ย ทำไมเสียวจังเลย น้องดูแบบ เดี๋ยวนะ สงสัยต้องใช้ตัวช่วย ต้องใช้ตัวช่วยหน่อยนะ แต่ว่าน้องแบบตัวนี้มันแบบติด ติดกับตรงไอ้นี่มากเลยอ่ะ ตรงถุง โอเค น่าจะออกแล้วนะ โอ้ ออกมาแล้ว ดูสิ นะ เหมือน wooden cut นะ เหมือนน้องเป็นต้นไม้อ่ะ แล้วก็มีโพรงนะ มีโพรงให้แบบ ให้แบบมีตัวอะไรอยู่ข้างในแต่ปิดเอาไว้นะ อ่า ปิดเอาไว้ ซึ่งตรงโพรงเนี้ยก็อยู่ตรงหัวใจพอดีเลยนะ เออ เหมือนน้องพยายามแบบปิดไม่ให้แบบ ไม่ให้ไม่เปิดใจนะ ไม่เปิดใจให้ ให้ตัวอื่นๆใดเนี่ยเข้ามาที่หัวใจน้องนะ นี่ก็ตีความไปนั่นเลยนะ แล้วก็ตรงมือเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ เออเหมือนน้องแบบกำลังผลิใบใบออกมานะ ผลิใบออกมานะ เนี่ยดูสินะ ขออนุญาตถอดนะครับ ฟึบ เนี่ยเห็นไหมกำลังผลิใบออกมา ฟึบ นี่ นะ โอเค ก็ครบแล้วนะสำหรับ อุ้ย เนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ล้มไม่ใช่ฮิโรโนะอ่ะ โอเค ก็ครบแล้วนะสำหรับตัวการแกะนะ ทั้ง เก้าตัวนะเพื่อนๆ การแกะทั้งเก้าตัวนะเพื่อนๆนะ นี่ก็จะมี นะ ทั้งน้อง ตัวที่เป็น ตัวกิ่งไม้นะ น้องงานที่เป็นเหมือนกับหนัง งานที่เป็นลูกโป่ง แล้วก็ ที่เป็นเหมือนกับ ตัววัสดุที่เป็นผ้านะ แล้วก็ที่เป็นถังสี ที่เป็นเห็ดนะ แล้วก็ที่เป็นจรวดนะ แล้วก็ที่เป็นตัวปูน แล้วก็ที่เป็นผลึกนะ อ่า โอเค